สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Saintsup TV อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อีกแล้วมีควบกล้ำด้วยไม่ใช่ละอีกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาทำ Q&A กันครับ ผมเนี่ยจะโพสต์ไปในช่องทางออนไลน์ต่างๆของผมไม่ว่าจะเป็นใน YouTube Facebook Twitter นะครับ แล้วก็ ไอ จี Story ที่เป็น Q&A นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวรอทุกคนถามแต่ละคำถามเราจะตอบอะไรบ้างนะครับ ผมไปดูกันเลย โอ้โห อันนี้เป็นคำถามระดับชาติเลยนะทำอะไรก็ได้มันลืมเรื่องนั้นอะ
วัคซีนบ้านเราเรื่องเก่ง
skincare routine เข้าได้นะครับ
แฟนคลับผมเปรียบเสมือนสร้อยพระของผมนะครับ
<laughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็คือ Q&A มาแล้วนะครับ ซึ่งเราจะ random ไปนะคำถามแรกถามว่าเซ้นต์ชอบเล่นซีรีส์หรือหนังโรงมากกว่า ถ้าถามว่าอยากเล่นหนังกับซีรีส์อยากเล่นอะไรมากกว่ากันอยากเล่นพอๆกันครับ ชอบทั้งคู่อะไรเงี้ย ถ้ามีโอกาสอะไรเงี้ยจัดเวลาได้อยากเล่นทั้งคู่ ประมาณนั้น
แล้วการแสดงระหว่างหนังกับซีรีส์อ่ะมันต่างกันเยอะปะ
เยอะเยอะเยอะเหมือนกัน เพราะว่า
ต่างกันยังไงบ้าง
ละครด้วย อย่างสมมุติว่า อันเนี้ยไม่รู้นะอันตีความเองนะ ซีรีส์กับละครผมจัดเป็นประเภทใกล้ๆกันแล้วกัน มันมีความยาวกับมีความสั้นแตกต่างกัน ผมผมทำทำซีรีส์ใช่ไหม การเล่ามันก็ต้องมีช่วงแบบสมมตินิยายมีขนาดนี้ เนื้อเรื่องบทมีขนาดนี้ เราต้องทำยังไงให้แบบว่าเราเนื้อความเนี่ยออกมาให้ได้แบบสิบตอนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหนังเนี่ยเราจะต้องขมวดทุกอย่างเข้ามาในแบบว่าสองชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง ให้แบบว่าได้อรรถรสที่สุดเนาะแตกต่างกันอย่างนี้ แค่การการพูดอะไรเงี้ยความเป็นธรรมชาติของมันอะเราจะเล่นความ real แตกต่างกัน ถ้าหนังเลยเนี่ยเล่นน้อยๆเลยเล่นน้อยๆเล่นแบบอย่างเงี้ยคุยกันแบบสวัสดีครับชื่ออะไรครับอะไรเงี้ยเป็นละครมันต้องชัดถ้อยชัดคำแบบสวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับอะไรเงี้ยคำมันจะขึ้นมาแบบชัดถ้อยชัดคำซีรีส์ก็อาจจะแบบเบาลงมาหน่อยซีรีส์จะใกล้ๆหนังพูดอะไรได้เป็นปกติ ไม่รู้นะอันนี้ผมตีความการแสดงของผมเอง คำถามต่อไปมีผลงานซีรีส์วายอีกไหมคะน้องเซ้นต์ ตอนนี้ยังไม่มีผลงานซีรีส์วายเรื่องใหม่นะครับ แต่ว่าอยากเล่นนะครับ อยากเล่นแบบอยากอยากเล่นวายอยู่เหมือนกันนะครับทำไมถึงไม่ร่วมงานกับพี่ชีครับ พี่ชีก็อยู่ข้างบนเนี่ยครับ <laughs> ตอนนี้นะครับในขณะที่เราถ่าย Q&A กันอยู่นะครับ กองแอบหลงรักประชุมอยู่นะครับ เป็นช่วงที่จะออกกองพอดีนะครับ เรียกเรียกมาไหมฮะ <laughs> ก็ทำงานร่วมกับพี่ชีอยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่ทำอ้าวอย่าบอกว่าพี่ชีเดินลงมานะ อ้าวคุณชี คุณชีมานี่เร็วคุณชีมานี่เร็วเมื่อกี้มีคำถามถามว่าทำไมผมไม่ร่วมงานกับคุณ
จริงปะเนี่ย
จริง <laughs> จริง
จริงปะเนี่ยทำไม
<laughs> ประชุมอยู่
สยบ สยบข่าวเกาเหลา
ไปดูเขากับเรา
สู้ๆลูก
พวกกินกับอร่อยไหม อร่อย <laughs> โอเค
จริงปะเนี่ยมีคำถามนี้จริงปะเนี่ย
จริง
แรงมาก
คนดูจะได้ดูประมาณช่วงไหน
อ๋อผมผมพูดในแอบหลงรักไม่จบใช่ไหมโอเคแอบหลงรักตอนนี้ถ่ายไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเราน่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้ทางช่อง สาม เอช ดี หรือว่าใน YouTube เองนะครับ ของ idol factory นะครับผมพี่เซ้นต์มี plan จะทำอะไรต่อไปคะ ตอนนี้มี plan ว่าเราจะทำซีรีส์เรื่องต่อไปครับ ชื่อซีรีส์ว่า Grab ครับ ตอนนี้คือรวม pre-pro แล้วครับ เดี๋ยวจะเปิดกล้องกันเร็วๆนี้นะครับ ผมน่าจะปิดแอบหลงรักปุ๊บเปิดกล้องแก๊ปต่อเลย เพราะว่าตอนนี้เราพร้อมแล้วเราทำบทแล้วนะครับเออพี่ๆผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยเริ่มคุยกันละเริ่มคุยกับ production แล้วนะครับผมภาคภูมิใจมากนะครับ เพราะว่าอันนี้ทีมนี้ผมหามาทั้งทีมนะครับ นี่มีอันนี้ด้วย ขอวิธีการเรียนออนไลน์ให้เข้าใจหน่อยค่ะ โอ้โห อันนี้เป็นคำถามระดับชาติเลยนะ ตอนนี้ผมเรียนมหาวิทยาลัยนะ พูดถึงจบมานานแล้วเนาะ เราก็เพิ่งจบมา ก็ เออมันมันมันเป็นสิ่งที่ยากเนาะ พอเราเรียนออนไลน์ใช่ไหม เราจะไม่สามารถถามอาจารย์ได้แบบ real time ขนาดนั้นอะแล้วบางครั้งในช่วงจังหวะเวลาที่จะแบบอาจารย์เปิดให้ถามอะ
ทุกคนก็จะถามว่าเราจะมีเวลาแค่ประมาณห้านาทีใช่ไหมครับ
แล้วมันก็จะหมดคาบ เราก็จะแบบ โอ้ ฉันไม่ได้ถามอะไรเลย สิ่งที่ต้องทำนะครับ ความไวครับ ไวในการถาม มันต้องมีสมาธิมากอะเวลาเรียนออนไลน์คือต้องต้อง concentrate จริงๆ ลองขออนุญาตอาจารย์ก็ได้นะครับ ว่า record ดูเพื่อแบบเรา re กลับไป re กลับมาได้ไหมอะไรเงี้ย แต่ต้องขออนุญาตก่อนนะ จริงๆ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับผมในยุคนี้ด้วยอะไรเงี้ยทุกคนแบบเรียนออนไลน์เป็นหลักอะไรเงี้ยสู้ๆนะครับ พี่เป็นกำลังใจให้ ถ้าวันหนึ่งไม่ได้ทำงานในวงการอยากไปทำอาชีพอะไร อันนี้คือต้องไม่นับเบื้องหลังด้วยใช่ไหม ก็น่าจะไปเป็น คือจริงๆความฝันในวัยเด็กอยากเป็นพระ <laughs> ถือว่าไม่เป็นอาชีพเนาะ พระไม่ใช่อาชีพ พระเป็นสถานะ
ช่วงนี้ก็ฮิตอยู่นะ ช่วงนี้ก็ฮิตอยู่
ผมเป็นนักธุรกิจแหละ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าจับไปทางไหนอะไรเงี้ย เด็กๆเคยอยากทำอะไรเกี่ยวกับแบบว่า
อสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยขายรถหรือว่าตลาดหุ้นก็คงแบบเป็นแนวๆนี้นะครับ
เมื่อไหร่จะทำวิดีโอ YouTube คะ นี่นะครับคือการทำวิดีโอ YouTube ของผมเอง <laughs> ที่ Saintsup TV นะครับ ถ้าหมดโควิดนะครับ สิ่งแรกที่อยากทำคืออะไรนะครับ ผมสิ่งแรกที่อยากทำนะครับ ก็คือไปกินหมูกระทะนะครับ หมูกระทะปะปุนะครับ อยากให้แฟนคลับในความคิดของ saint sup คือ ยังคงยืนยันเหมือนเดิมครับ แฟนคลับผมเปรียบเสมือนสร้อยพระของผมนะครับ เพราะว่าอุ่นใจไง คือเป็นคนต้องพกพระตลอดเวลานะครับผม เพลงที่ฟังบ่อยที่สุดในช่วงนี้ อย่าคิดแบบนี้นะฮะ เพลงของพี่เติร์ดนะครับ Tilly Birds นะครับ ไป T-Pop Stage มาแล้วก็แบบว่าไปฟังพี่เขาร้องเพลงแล้วแบบโอ้ติดหูนะฮะ ถ้าเหลือเวลาอีก ห้า นาทีนะครับผมแล้วโลกแตก saint sup จะทำอะไรนะครับ ผมจะสวดมนต์และนั่งสมาธินะครับ และอาจจะเปิดไลฟ์ไปด้วยแล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิ <laughs> เขาบอกว่าถ้ามีโอกาสได้อยู่กับแฟนคลับหนึ่งวันอยากพาแฟนคลับไปที่ไหน ตอนนี้ทุกคนเครียดอ่ะอาจจะพาไปเที่ยวทะเลหรือขึ้นภูเขาไหมสักที่หนึ่งอะไรเงี้ยไปเที่ยวไปเที่ยวเนาะ นี่เขาบอกว่านอกจากสวดมนต์แล้วถ้าเวลาที่น้องมีเรื่องเครียดไม่สบายใจน้องจะมีวิธีจัดการความรู้สึกยังไงบ้างคะผมก็จะออกกำลังกายครับนั่งสมาธิหรือไม่ก็หาหนังสือมาอ่านแบบให้มันลืมเรื่องนั้นนะทำอะไรก็ได้มันลืมเรื่องนั้นนะอาจจะดูหนังก็ได้ฟังเพลงก็ได้อะไรเงี้ยหรือว่าแบบไปนั่งฟังเทศน์อะไรเงี้ยผมว่าช่วยนะนะครับจะช่วยแบบเราลืมเรื่องราวที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเออเราเครียดอยู่เรากังวลอยู่อะไรเงี้ย เขาบอกว่าไม่ใช่คำถามแต่เป็นแนวคอนเทนต์ที่อยากดูได้ไหมหนูอยากเห็นพี่ทำ vlog เฮ้ยเขาแบบอยากดูแบบ skincare routine อะไรอย่างงี้นะฮะน่าสนใจน่าสนใจนะครับเดี๋ยวแบบ เสนอเสนอเอาไว้นะครับ skincare routine เข้าได้นะครับผมครีมทำผมอะไรเงี้ยแบบ wax work เข้าได้นะครับไดร์เป่าผมเข้าได้ที่หนีบเข้าได้นะฮะต้องใช้ทุกอย่างนะครับในการทำนะครับรับปริญญาปีไหนน่าจะปีนี้แหละครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคือผมยังไม่ชัวร์เลยอะเพราะว่ากำหนดการของมหาลัยผมออกมาคือว่า รับปริญญาปีนี้นะครับช่วงเออปลายปีนะครับแต่ว่า
ปลายปี
อ๋อปลายปีผมชอบควบกล้ำแปลกๆ
ควบกรรมทำไม
ปลายปีนะครับยังไม่รู้ว่ายังไงเพราะว่ามีมาตรการในเรื่องของวัคซีนด้วยว่าจะต้องฉีดวัคซีนครบแล้วสองเข็มอะไรอย่างนี้ซึ่งผมมีกำหนดการฉีดแล้วแต่ว่าผมไม่รู้ผมจะได้ฉีดหรือเปล่านะครับวัคซีนบ้านเราเลื่อนเก่งนะครับ นี่เขาบอกหนูมี plan ทำขนมหรือว่ากินอะไรมาขายเพิ่มไหมลูกมีครับมี plan ทำทำอาหารเพิ่มนะครับที่จะขายกันแต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ พี่เซนชอบดูซีรีส์เรื่องอะไรมากที่สุดตอนนี้คือดูอยู่สองเรื่องเรื่องแรกชื่อว่าทีใครทีมันที่นายณภัทรเป็นพระเอกนะครับเกี่ยวกับกอล์ฟอินกับกอล์ฟอยู่อีกเรื่องหนึ่งนะครับชื่อว่า Hometown Cha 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 ไม่รู้ออกเสียงชื่อชื่อถูกหรือเปล่านะครับ
เรื่องนี้ก็น่าดูทหารอะดูยัง
ทหารอันไหนนะฮะ
เฮ้ย มันเกี่ยวกับประเทศที่เกาหลีเปล่า โอเคจอดับ
โอเค โอเคครับและนี่นะครับคือ Q and A ของเราในวันนี้นะครับของทั้งทุกช่อง และนี่นะครับคือ Q and A ของเราในวันนี้นะครับในทุกๆช่องทางนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับถ้าแบบกระแสตอบรับดีนะครับเรากลับมา Q and A กันอีกนะครับผมก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผมเอาโทรศัพท์ร่วงไปแล้ว <laughs> กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับผมเพราะโทรศัพท์ร่วงไปแล้วนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ Saintsup TV สวัสดีครับ ตุ้ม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 